โอเคครับ เดี๋ยววันนี้จะมา รีวิวนะครับ การใช้รีโมทคู่กับตัว Apple CarPlay ในรถนะครับ ที่เราติดกับกล่องนะครับ มันใช้ได้รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ ก็คือเป็น Air Mouse นะครับ ก็คือรุ่น Air Mouse มันจะเขียนคำว่า BLE 05 Air Mouse Air Remote Mouse นะครับ ตัวนี้นะครับใช้ได้เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ รุ่นอื่นใช้ไม่ได้นะครับ ดูดีๆนะครับผม มันจะมีรุ่น เนี่ยครับ BE 5.0 พวกนี้ครับ ลองดูนะครับผม เดี๋ยวผมมา อันนี้เราก็แค่ใส่ถ่าน พูดง่ายๆก็คือใส่ถ่านเสร็จ ก็วิธีการใช้นะครับ ก็กดค้างนะครับ กดปุ่มตรงกลางนะครับ กับปุ่ม ยากนิดนึง อยู่ในรถ อ่ะ กดปุ่มตรงกลางกับปุ่ม back นะครับ ค้างไว้นะครับ โอเค เห็นปะไฟจะกระพริบทีทีที เดี๋ยวรอมันกระพริบปุ๊บ โอเค นี้บลูทูธเปิดแล้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ เราก็จะไปที่นะครับบลูทูธแล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับ ปิดอัน กดมาที่ตั้งค่าครับ มาหาคำว่า การเชื่อมต่อนะครับผม จับคู่นะครับ โอเค มาแล้วนะครับ เนี่ย BLE Remote นะครับ กดเลยนะครับ สักพักมันเชื่อมต่อ รอเชื่อมต่อก่อนนะครับ พอเชื่อมต่อเดี๋ยวก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็คือรีโมทตัวนี้นะครับ ผมมีขายเหมือนกันนะครับ ขายไม่แพงครับ เอาเพื่อไม่ได้เน้นกำไรมาก ผมอยากจะให้ใช้กับตัวอุปกรณ์ของผมได้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมนำเข้าเองครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ รับประกันไม่มีทิ้งลูกค้าแน่นอนนะครับ นะครับ พอเรากดนะครับ เชื่อมต่อนะครับ มันก็จะถามว่าจะจับคู่ไหมนะครับ แล้วก็จับคู่ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวรอครับผม โอเค จับคู่เรียบร้อย เราก็ใช้ได้ละนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถกดนะครับ ปุ่มเนี่ยครับ ปุ่มลงได้เลยนะครับผม นะครับ หรือไม่ก็กดปุ่ม back ครับไปหน้าข้างหน้าได้เลยครับ โอเคนะครับ อันนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนได้นะครับ ใช่ไหม เห็นไหม ใช้ได้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัว YouTube เนี่ยครับ โอเค YouTube Van นะครับ ที่เราลงมาเมื่อกี้นะครับ อ๋อ ไม่ใช่ โอเคมาแล้วนะครับ YouTube นะครับ เนี่ยครับ กดมาเลยครับผมนะครับ เห็นตัวนี้ไหมครับ เนี่ยจะเป็นสัญญาณครับผม กดมาเลยนะครับเดี๋ยวผมดูอันนี้ อ่ะเพลงลอง ใต้กดตรงกลางนะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับเราจะมาเลือกเพลงนะครับเรากดที่ว่าเป็นลูกศรนะครับเห็นไหม มีตัวเมาส์ละ กดไปเลยนะครับ double click ไปครับเข้ามาแล้วนะครับ คือปัญหาถ้าเราใช้เมาส์เนี่ย ถ้าเรา จะไม่ให้เขาเรียกอะไรนะไอตัวด้านข้างมันมาก็ ให้ปิดนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับถ้าจะปิดไอตัวลูกศรนะครับกดตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่ตรงนี้ครับ ลองเล่นดูนะครับ นะเสียงเพราะขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยนะครับโอเคกดปิดครับแป๊บนึง โอเคนะครับถ้าเราจะกดเลื่อนนะครับขึ้นข้างบนนะครับโดยใช้เมาส์ กด ค้างนะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปเนี่ยครับ กดที่ปุ่มตรงกลางค้างนะครับ กดค้างแล้วก็ลากขึ้นไปโอเคเห็นไหม กดค้างลากขึ้นไป กดค้างลากขึ้นไป แล้วก็เลือกได้ละโอเค นะครับผม โอเคได้ละ โอเคกดพีประยุทธ์แล้วนี่แหละ double click นะมาแล้วนะครับผมนะใช้งานง่ายมาก นะครับลองดูนะครับ เรามาดูนะครับกดค้าง นะครับ กดค้างนะครับผม setting นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งเมาส์ ครับใช้อย่างนี้นะครับ ไม่ยากไม่ยาก โอเคนะครับเดี๋ยวผมจบรีวิวเท่านี้นะครับวิธีใช้เมาส์ โอเคครับผมลืมบอกนิดนึงนะครับมันจะมีตัวลูกศรนะครับที่ว่าเรา ตอนนี้นะครับเมาส์เราตัวเล็กนะครับถ้าเราจะให้ตัวใหญ่นะครับไปที่ การช่วยเหลือนะครับ เอาเราเปิดตัวนี้แล้วเราต้องใช้ นี้ลืมไปครับ โอเคกดการช่วยเหลือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปกดขนาดเมาส์ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยครับมันจะเขียนอยู่ว่า เมาส์ให้ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับผม โอเคนะครับกดเมาส์ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับเห็นแล้วนะครับ โอเคนี่ใช้เรียบร้อยนะครับ มาดูอะไรไม่ดูเวลาเลยสัส งงทำงาน